สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู rocky rocky เก่าไทยครับ ร้อยเก้าห้า <laughs> ตัวนี้เห็นเจ๊เขาบอกว่าจะขายพี่น้องนะขายหกหกแสนเจ็ดนะครับหกแสนเจ็ด บอกว่าไม่มีคนขับใช้มาแล้วสองปีนะครับ ใช้มาแล้วสองปี อ่า สีฟ้าน้ำทะเลเนาะ ก็ถือว่าโอเคพี่น้องนะท่านใดสนใจก็หก หกแสนเจ็ดนะพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบอร์ไป เอิญว่าผ่านมาเห็นจอดก็เลยจัดให้พี่น้องหน่อย นะครับจัดให้พี่น้องได้ดูกัน หกแสนเจ็ดน่าจะได้ประมาณหกสิบห้านะ หกสิบห้า น่าจะคุยกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในเนาะ ดูข้างๆพี่น้อง ท่านใดสนใจนะ เดี๋ยวพาไปดูครับใกล้ๆเลย ส่วนเบอร์ก็เดี๋ยวให้เบอร์ไปเนาะ ศูนย์แปดสี่ สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าสามนะ โอ้อากาศร้อนครับ อ่ะดูสทรงองค์เอวของเขานี่ครับ ข้างใน โอ้เบาะลายอย่างนี้ นี่นะครับ ถือว่า หกสิบเจ็ดลองมาคุยกันเอา อ่ะ ดูแชสซีหน่อยดิ แชสซีแล้วก็ เบรกแชสซีใหญ่อยู่ครับ นะ ยาง แปดจุดสองห้า ก็ โอ้ รู้สึกว่าจะมีดั้มหลายคันเลยนะแถวแถวนี้ นี่ครับพี่น้องนะ rocky หกแสนเจ็ด ใช้เก่าไทยใช้มาแล้วสองปี อ่ะสนใจก็ให้เบอร์ไปแล้วนะ คร่าวๆ อืมก็ จริงผมก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรนะพี่น้องนะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแค่ อ่า เจอแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ ดูรอบๆกันอ่ะ สนใจก็เข้ามาดูได้อยู่ที่ชุมพลบุรีครับนะจังหวัดสุรินทร์ ท่านใดที่ต้องการนะครับ rocky ร้อยเก้าห้า หก เอช อี หนึ่ง นี่ครับ อาจจะบิวสีมาเก่าไทยสองปีหกแสนเจ็ดอ่ะ นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ